Are you ready?
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับต้อนรับสู่ Ford by GT กับตะวันวันนี้เราจะพาดูในรถของกระบะแคปกันบ้างตัวนี้เป็นตัวที่เปิดตัวในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ก็คือรุ่น XLS นั่นเองนะ ราคาของเขานะครับเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคันนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่เห็นหน้านี่ไม่ใช่หน้าเดิมของเขานะเขาเรียกว่า ใช้รุ่นเล็กแต่อยากหล่อแบบรุ่นใหญ่นะก๊อฟก็จัดให้แบบนี้ในเรื่องของชุดแต่งทรง Raptor นั่นเองนะครับ อันนี้ที่มีการใส่ไปเลยก็คือในเรื่องของตัวกระจังหน้านะกระจังหน้าสเกลที่เป็นสเกล Raptor แบบนี้ แต่ว่าลูกค้าอยากได้ไฟสิวด้วยนะครับ ก็ใช้เป็นไฟสิวสีส้มนะสามจุดนะครับใส่ให้แบบนี้นะในเรื่องของด้านหน้าก็คือเปลี่ยนใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดกระจังไฟเดิม XLS แบบนี้อยู่แล้วนะพี่รุ่นนี้นะราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท พี่ได้ไฟแบบตัวรุ่น top ๆเลยนะ ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี มี Daytime Running Light นะครับ ใส่ชุดครอบเข้าไปรับกับตัวสเกลหน้าที่เป็นกระจังของตัว Raptor แล้วก็คางด้านล่างนะครับ ก็ใช้เป็นคางทรง Raptor ทั้งหมดเลยเพื่อให้รับกับตัวชุดหน้าของเขาแล้วก็รับกับตัวซุ้มล้อด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกแล้วก็ลูกค้าขอคุมโทนดำนะฮะก็จัดโทนดำแบบนี้ให้นะพ่นเป็นดำด้านนะครับ อยากได้โทนไหนดำเงาดำด้านแบบไหนนะครับ หรือจะเอาเป็นสีบรอนซ์แบบทรง Raptor เลยก็สามารถบอกกับได้นะ อันนี้ลูกค้าบอกขอคุมโทนดำขอเข้มๆเราก็จัดแบบนี้ให้นะครับในเรื่องของตัวด้านหน้า แล้วก็อีกนิดนึงนะครับในเรื่องของฝากระโปรงนี่ตัวนี้นะครับมันมาแล้วนะตัวโน้ตของตัว Raptor นั่นเองนะครับติดเลยนะแปะเข้าไปนะครับวาดให้มันเรียบร้อยในตำแหน่งของตัว Raptor แล้วเราก็ติดไปสองฝั่งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเป็นการแปะได้เฉยไม่ได้เจาะฝากระโปรงนะเรียกว่าเอาให้มันเหมือนเอาให้มันหล่อเฉยๆนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับซุ้มล้อแบบ Raptor แบบสี่นิ้วนะทรง Raptor ก็ถูกติดตั้งเข้ามาในเซตนี้เหมือนกันเรียกว่าทำให้เป็น Raptor หมดแล้วก็ใส่ตัวล้ออัปเกรดจากเดิมนะตัว XLS เนี่ยล้อ สิบเจ็ด แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นล้อ ยี่สิบซะแล้วก็ใช้เป็นก้านตัว Y ของ Big A Vampire นะครับใช้กับยาง AT โอตานิเบอร์ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ พอใส่แม็กเซตนี้ใส่ยางชุดนี้เสร็จปุ๊บมันจะรับกับตัวซุ้มล้อเรียกว่าพอดีเลยนะขับไปไหนมาไหนเรียกว่ามีความสวยงามแล้วก็ปลอดภัยผ่านไม่ใช่ผ่านทุกอุปสรรคผ่านทุกด่านแน่นอนนะครับกับการแต่งแบบนี้เราก็จัดไปให้เรียบร้อยมีการใส่ปีกนกปรับองศาเพิ่มด้วยของ Profender นะตัวนี้นะครับยกขึ้นหนึ่งนิ้วใส่ปีกนกปรับองศาเข้าไปเพื่ออะไรนะครับที่แนะนำให้ใส่เพราะว่าเรามีการดัดแปลงในเรื่องของช่วงล่างฐานล้อแม็กที่มันมีความใหญ่ขึ้นยกขึ้นด้วยนะครับเพื่อให้องศาของมุมล้อมันขนานกับตัวถนนนั่นเองนะครับการกินหน้ายางจะได้กินเสมอการการขับขี่มุมองศาพวงมาลัยการตั้งศูนย์ต่างๆจะได้ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบครบถ้วนนั่นเองนะนี่คือการจัดเซตที่ก๊อฟจัดให้กับลูกค้าไปนะครับในเรื่องของเซตแล้วก็ช่วงล่างตัวนี้อื่นๆของตัวรถในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบอยู่แล้วนี่สัญลักษณ์อยู่ตรงแก้มข้างเลยนะเป็นเทอร์โบตัวเดียวนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบตัวเดียวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด ซึ่งสามารถปรับเป็นโหมดตัว M เป็นแบบ manual ได้ด้วย เรียกว่าไปได้ทุกที่แน่นอนนะ กับเครื่องยนต์ตรงนี้บอกเลยว่าแรง ทำไมถึงแรงนะครับ เพราะว่าเกียร์ของตัวรถ Ford ตัวใหม่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าระบบแบบ Active คือมันกระโดดก้าวข้ามแบบเป็น step ได้ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันจะไม่ไป หนึ่ง ไม่ไป สอง สาม สี่ ห้า หก เรียงไป มันอาจจะ หนึ่ง แล้วไป สาม สาม เสร็จไป ห้า ห้า แล้วมา หก เลย มันทำให้การรอยต่อของการเหยียบเกียร์ออโต้ในรุ่นใหม่ NEXTGEN มีความไหลลื่นแล้วก็ต่อเนื่องมากๆ ไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลย นี่คือเกียร์ชุดใหม่ที่เขาเข้ามาตอบสนองเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นในเรื่องของพัดลมหม้อน้ำที่มันเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงตัวหน้าเครื่องนะทำให้เครื่องยนต์เบาขึ้นนั่นเองนะ นี่คือเครื่องยนต์ชุดเกียร์ที่เขาใส่มาให้ในรุ่นนี้เลยบอกเลยว่าราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทไม่ถึง แปดแสน อย่างดีโคตรคุ้มโคตรดีเลยนะครับ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้นะครับ เรียบร้อยกุญแจก็เป็นกุญแจแบบพับแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะครับ กุญแจรีโมทเป็นแบบพับ แล้วก็เดี๋ยวพาตอนท้ายเนี่ยจะพาดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง บันไดข้างที่เห็นตัวนี้มากับตัวรถเลยนะครับ เรียกว่า Ford จัดให้รุ่นนี้มีบันไดข้างเลยเป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นของเขานะครับ เซตด้านล่างใส่ชุด Raptor มาเห็นไหมมีความหล่อมีความเท่ในตัวนะครับ ปรับเซตนี้ไปคือจบๆแล้วนะครับ แต่งง่ายๆ แต่งไม่ต้องเยอะชิ้น แต่มีความเท่มีความสวยงามก็จัดชุดนี้ไปได้ ไฟท้ายของเขาก็เป็น สาม ช่อง ไฟฮาโลเจน ไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟถอยนะครับ ใส่ข้อไฟท้ายเข้าไป เติมไฟข้อไฟท้ายนะ สัญลักษณ์ เอ็กซ์ แอล เอส ตัวหนังสือ Ranger นะครับ ติดนูนเป็นแบบสามมิติขึ้นมาตัวนี้นะครับ ใช้เป็นสีดำด้าน กันชนท้ายที่เห็นไม่ได้ใส่เพิ่มใดๆทั้งสิ้นมาจากโรงงานนะ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ได้กันชนท้ายมาให้เลยนะครับ พร้อมกล้องมองหลังนั่นเอง ใต้โลโก้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะ จากโรงงานถูกติดตั้งมาทั้งหมดในตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นกับรุ่นแคปเกียร์ออโต้นะ แล้วเป็นยกสูงด้วยไม่ใช่แคปเตี้ยนะครับ ทำให้นี่ ด้านท้ายนะครับ มีปริมาตรเรียกว่าการวัดทำงานท้ายรถนั่นเอง นะมีไม้บรรทัดให้ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะฝรั่งชอบมากนะ คนไทยน่าจะชอบกันบ้างนะครับ อันนี้นี่ตัวค้ำนะครับตัวตัวหนีบตัว C จับชิ้นงานจับงานไม้งานอลูมิเนียมอะไรกันแล้วแต่สำหรับทำงานนอกสถานที่ได้ด้วย แล้วก็ไซส์กระบะที่มีขนาดใหญ่มาก เพราะว่าซุ้มล้อมีขนาดเล็กเนี่ยเห็นไหมปกติเราสมัยเด็กๆนี่ก็นั่งต่างจังหวัดนี่นี่คือที่นั่งของบรรดาเด็กๆทั้งหลายก็คือซุ้มล้อที่เว้นเอาไว้ตัวด้านหลังนะครับ แต่นี่ซุ้มล้อเล็กมาก มีการปรับแต่งให้เรียบร้อยทำให้กระบะท้ายเนี่ยรองรับในเรื่องของพาเลทไม้ขนาดมาตรฐานนะเอาไปขนของเอาไปอะไรต่างๆเนี่ยเราเอาใส่พาเลทไม้ได้เลย พอรถไปถึงเปิดกระบะยกพาเลทไม้แล้วก็สไลด์ขึ้นไปในกระบะท้ายทำให้การขนส่งทำได้เร็วมากขึ้นนะครับอ่ะตัวท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้มีตัวขึ้นกระบะจากตัวด้านข้างให้ด้วยนะตัวนี้นะครับเรียกว่าทำให้การขึ้นลงหยิบของต่างๆสะดวกมากขึ้นเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะจุดเล็กๆน้อยๆฟอร์ดเขาก็ใส่ให้ในเรื่องของตัวยางกันโคลนนะครับยางกันโคลนนี่จากโรงงานนะครับมีให้แล้วทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะถูกติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้อ่ะเราไปดูภายในกันนะครับ อ่ะเปิดปุ๊บนะครับ ตัวนี้เป็น cab แบบ Open Cab นั่นเองนี่แล้วก็เปิดตัวนี้ ฮะไซส์ของตัวกระบะ Open Cab บอกเลยว่าของ Ford มีขนาดที่ใหญ่นะครับ เป็นรถไซส์ใหญ่เพราะว่ามันเป็นรถฝั่งฝั่งอเมริกาอยู่แล้วนะเขาก็ออกแบบดีไซน์ห้องโดยสาร cockpit ให้รองรับไซส์ของชาวยุโรปนั่นเองนะครับ ชาวยุโรปชาวอเมริกาต่างๆนะก็จะมีไซส์ใหญ่แล้วก็จะได้รถไซส์ใหญ่ใช้งานในรุ่นของตัว Ford เบาะที่เห็นปกติเป็นเบาะผ้านะครับ ปกติเบาะผ้าลูกค้าให้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเราก็ทำได้นะใช้เป็นคุมโทนดำอย่างที่บอกเบาะหนังดำได้สีดำนะครับ ถูกติดตั้งเข้าไปในตัวรถเรียบร้อยแล้วกับเบาะตัวนี้นะครับทำเบาะหนังให้แผงประตูด้านข้างนะครับ ตัวนี้ได้หนังอยู่แล้วนะตัวนี้ได้หนังอยู่แล้วไม่ได้ทำเพิ่มนะเราได้เป็นหนังอยู่แล้วแล้วก็กระจกปรับขึ้นลงนะครับ ไฟฟ้าแล้วก็การปรับกระจกเป็นไฟฟ้า แต่ตัวพับกระจกข้างเนี่ยใช้มือดันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ล็อกประตูล็อกฝาถังน้ำมันใช้ปุ่มเดียวกัน แล้วก็รถคันนี้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ในเรื่องของระบบไฟตัวนี้ได้เป็นไฟอัตโนมัติด้วยนะ เปิดปิดออโต้เลย เรียกว่าใช้รถคันนี้ลืมปัญหาเรื่องการลืมเปิดไฟไปได้เลย สตาร์ทรถขึ้นออโต้ทันทีนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าปรับระดับไฟสูงต่ำของด้านหน้าได้อีก สี่ ระดับ พวงมาลัย power ไฟฟ้านี่ราคานี้ได้พวงมาลัย power ไฟฟ้าได้ยินไม่ผิดกระบะไม่ถึง แปดแสน พวงมาลัย power ไฟฟ้าทำอะไรได้ ก็คือมันขับง่าย ผู้หญิงขับได้ขับสบาย คนตัวเล็กๆขับได้ มันบังคับได้ง่ายมากที่ความเร็วต่ำความเร็วสูงก็มีความเสถียรมีความมั่นคง มีระบบปรับองศาพวงมาลัยให้อัตโนมัตินะครับ เวลาเราขับขี่ไปแล้วเนี่ยวิ่งสวนกับรถขนาดใหญ่เนี่ยรถมันจะไม่เป๋แค่จับพวงมาลัยนิ่งๆพอนะครับ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าจะแก้องศาพวงมาลัยให้อัตโนมัติ แล้วก็หน้าจอที่เห็นนี่ราคานี้ได้หน้าจอสีนะฮะขนาด แปด นิ้ว ตั้งภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้นะครับ ดูข้อมูลตัวรถต่างๆเนี่ยมีให้ดูทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวของหน้าจอกลาง นะตัวนี้นะครับ ราคานี้ได้หน้าจอใหญ่มากนะหน้าจอขนาด สิบ นิ้วทัชสกรีนด้วย แล้วก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ได้ทั้งหมดนะ ไม่มีห่วงเลยนะครับ ต่อไปไร้สายต่อบลูทูธได้ทั้งหมดในรุ่นนี้ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ ปรับผ่านหน้าจอได้มีปุ่มให้ปรับด้วยนะครับ แล้วก็การชาร์จ Type C Type A มีให้ครบทั้งหมด แล้วก็ลงมาถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของโหมดขับขี่นะราคานี้มีโหมดขับขี่ให้เลือกอีก สี่ โหมดด้วยโหมดธรรมดา โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะครับ เกียร์ที่เห็นก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะ บวกลบปรับตัวเกียร์ได้ที่ตัวหัวเกียร์ทั้งโหมดตัว D และโหมดตัว M นะครับ เลือกใช้ตัวการปรับโหมดได้เลยนะ เรียกว่าทำให้ครบๆแหละ ในราคานี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทกับรถ Open Cab นะยกสูงรุ่น XLS ของ Ford Next Generation Gear Auto ที่เขาเปิดรุ่นเปิดราคามาในปี สอ พันยี่สิบสาม นะครับ อ่ะเรียบร้อยกันไปหนึ่งคันฟังกันมาขนาดนี้แล้วนะครับถ้าอยากซื้อรถ Ford นะโทรหาก๊อฟนะครับก๊อฟอยู่ที่ศูนย์ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ดูแลลูกค้าได้ทั่วประเทศโทรมาได้เลยครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ เบอร์นี้ก็เมมแล้วก็ขึ้นไลน์เลยเหมือนกันนะครับทักไลน์มาหรือจะโทรมาโดยตรงเลยก็ได้อยากได้รถ Ford รุ่นนี้หรือรุ่นไหนแต่งแบบไหนโทรมาคุยกับก๊อฟได้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Are you ready?